เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons ที ดี ภาค หก นะครับผม เอาล่ะในครั้งนี้เราจะมาลุย Challenge กันนะครับ ว่ามันมี Challenge แบบไหนรอเรากันอยู่นะครับ เปิดกล่องแล้วไหนดูซิ Jano cannot do this นะครับ Jano คือใครครับ <laughs> โจโน่นี่หว่า ไม่ใช่ Jano อ่าเขาคือใครครับ โอเค เขาจำกัดตัวมาให้เรานะครับ แต่ว่าไม่ได้จำกัดสายในการเล่น ก็แอบโอเคอยู่ประมาณนึงเหมือนกัน ปะลุยกันเถอะเทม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 เริ่มมาให้ฮีโร่เรามาแบบนี้ ก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่เล่นนะครับ แต่นี้นี่จะมีปัญหาเรื่องท้ายๆมากๆเลย อืม เอาเป็นว่าวางฮีโร่ก่อน คือมันจะวางตรงนี้เหรอ ผมว่าวางข้างหน้าน่าจะดีกว่า ไว้ฝั่งนี้ ผมมีเหตุผลที่ผมวางไว้ฝั่งนี้นะ โอเค แล้วก็แน่นอนครับ ตัวเรือครับ บัคคเนียครับ เอาไว้ตรงนี้นี่น่าจะโอเคอยู่ ตีได้ค่อนข้างที่จะหลายเส้นทางมากๆ และนี่จะเป็นตัวเงินต้นเกมของเรา ไว้ข้างบนตรงนี้ ฮึบ อัพขึ้นมาเลยครับ ลองเลนจ์ โอเค auto start มีอยู่ยอดเยี่ยม ปรับเป็น strong ไปเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ต้นเกมเราจะรีบอัพเจ้า Buccaneer ตัวนี้ให้เป็นสายให้เงินกับเราให้ได้ก่อน อ่า น่าจะเป็นอันดับแรกๆที่เราต้องทำเลย ก็ตีไปชิวๆนะ แล้วตอนนี้ผมทำคลิปอันนี้ออกมาแล้วนะทุกคน นั่นก็คือคลิปเกม Bloon ที ดี Battle ภาค สอง นะครับ สำหรับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยก็แอบสนุกเอาการเหมือนกันนะ มันเหมือนได้เริ่มเล่นใหม่อ่ะ <laughs> คือเกมเนี้ยเรามีอะไรทุกอย่างหมดแล้วใช่ไหม ตัวผมมันมีละ แต่ว่าในภาคนั้นอ่ะ เหมือนว่าเหมือนผมต้องเริ่มเล่นใหม่เลยครับ ทั้งเลเวล อี เอ็กซ์ พี ต่างๆเนี่ย โอ้โห มันไม่มีเลยอ่ะ แต่เล่นเล่นก็สนุกดี ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ชนะตลอดก็จริง แต่ว่าเล่นโดยรวมแล้วใช้ได้เลยครับ ส่วนตัวผมก็เลยแบบ เอ้ย สนุกอยู่ เดี๋ยวจะผมมาช่วงนี้ก็จะเล่นเล่นบ่อยๆ เล่นทุกวันอะไรอย่างนี้อยู่เหมือนกัน โอเค ต้นเกมยังป้องกันได้ดีอยู่ อืม แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูอยากจะรู้ว่ามันเป็นเกมแบบไหน สนุกมากน้อยยังไงก็ลองไปดูกันได้นะครับ <coughs> สนุกเอาการ เอาละ เรามาลุยกันต่อในภาคนี้ภาคหก โจมตีเข้าไปครับ ควินซี่จะมีความสามารถในการโจมตีพลางตัว เรือก็ตีพลางตัวเป็น พอควินซี่ระดับเยอะๆ เขาก็จะสามารถตีเหล็กได้ด้วยจากระเบิดของเขา แต่ตอนนี้นี่การป้องกันกำลังโอเคอยู่ Buccaneer ก็ช่วย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตี ตีพวกที่มันจะหลุดออกมาได้ไง เดี๋ยวเราก็จะอัปเกรด นี่ได้แล้ว Merchantman ทำให้เราได้เงินเพิ่มขึ้นในแต่ละด่าน ซึ่งก็เป็นข้อดี แล้วพอเดี๋ยวได้มาแล้วเนี่ย ผมว่าเรา เนื่องจากว่ามันให้ใช้เรือแค่หนึ่งตัวเท่านั้น เราก็จะอัพต่อไปเลยนะ Favor Trade ถ้าทำได้นะครับ หลังจากที่ได้ Favor Trade แล้วก็ ผมว่าถ้าจะเป็น tier ห้าเลยมันจะเกินไปนิดนึง ไม่ต้องอัพใช่ไหม โอเค การป้องกันใช้ได้อยู่ เรือมันโจมตีได้ค่อนข้างดีอะ กระสุนมันกว้าง ไม่ใช่ยากกว้าง วงเห็นมันกว้าง และโจมตีมันยาวไง มันทำให้การโจมตีของมันเนี่ย ใช้ได้เลยทีเดียวเชียว โอ้ ด่านนี้ อ่ะ ผมกันเรื่องปัญหาว่าจะหลุดไปเลยแล้วกัน ตอนแรกก็งงว่าจับ Grapeshot ดีไหมนะ หรือว่ารอก่อนดี เอาไปเลยแล้วกัน แป๊บนึงนะครับ ผมว่าผมจะจาม จามจุดได้นะครับ ขออภัย เพราะว่าถ้าผมเล่นในคอม ถ้าเล่นเกมคอมเนี่ย ผมสามารถที่จะ mute ไมค์เอาไว้ได้นะครับ เสียงจามก็จะไม่ค่อยมี แต่ว่าถ้าเล่นในนี้นี่ มันไปได้เต็มที่เลยครับ <laughs> เดี๋ยวก็ฮัตเชยออกไปเลยอะไรอย่างนั้น อือหือ ถ้าป้องกันแบบนี้ให้ไปถึงแค่ด่าน สี่สิบ อ่ะ ผมบอกเลยว่าไม่ได้ยากมากมายอะไรเลยครับ ใช้ป้องกันโดยการใช้เรือ Buccaneer ก็ได้ไม่ต้องเป็นสายเงินก็ได้ แล้วก็ใช้ Bomb Shooter มาช่วยป้องกัน เจ้าตัว โมแอป ก็น่าจะง่ายอยู่ เราได้ Favor Trade ละ ก็จะทำให้ได้เงินเพิ่มขึ้น อ่า โจมตีค่อนข้างดีอยู่อะ แล้วถ้าเราจะเอาเป็นสายนั้น ผมว่าผมอัพ Hot Shot มาก่อนดีกว่า ผมอัพ Hot Shot ขึ้นมาเพื่อสู้กับในด่านเหล็ก ยี่สิบแปด เพราะว่า Quincy level จะยังไม่ถึงในการที่จะยิงนัดที่สามเป็นระเบิดจะยังไม่ถึง ต้องรออีกนิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้เจ้า Buccaneer ตัวนี้เป็นตัวยิงให้ครับ อืม เห็นนะ โอเค แล้วตอนนี้ Quincy ก็จะมีกระสุนระเบิดทุกๆสามนัดที่เขายิงแล้ว ในด่าน สามสิบ เขาสามารถยิงได้ด้วยตัวเขาเอง แบบนี้แหละครับ หรือว่าถ้าเราไม่มี option จริงๆ เราก็เก็บเงิน แล้วก็อัปเกรดฮีโร่ก็ได้ เพื่อให้เขายิงเหล็กได้ ก็ ก็นั่นก็ทำได้เหมือนกัน ก็แล้วแต่เลยนะ โอเคครับ ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะอัพเรือเป็น tier ห้า หรือว่าจะยังไงดี แต่ควรจะเน้นการป้องกันขึ้นมาก่อนแหละ ไม่งั้นไม่น่าไหว เพิ่งอยู่ด่าน สามสิบสาม ด่านนี้มีการเงินให้สองตัวเท่านั้น นั่นก็คือเจ้าบัคคเนียตัวนี้ บวกกับเจ้าดรูอิดถ้าเราเล่นสายกลางนะ แต่ว่าผมก็กังวลว่าในตอน late game เนี่ย เราจะไม่มีอะไรต่อสู้กับเขา ต่อสู้กับตัว สูงสูง พวก ดี ดี ที อะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าจุดนั้น ยังเป็นจุดด้อยของเราอยู่ แต่บัคคเนียเนี่ยมันให้โจมตีแบบเยอะมากเลยอะ ผม happy นะ ผม happy ในจุดของ การโจมตีของบัคคเนียมากๆเลย มาเยอะยังไงเขาก็สามารถโจมตีได้ต่อเนื่องค่อนข้างนาน ถ้าเป็นไปได้อะผมไม่ต้องอัพอะไรเพิ่ม ถ้าสมมตินะ ผมไม่ต้อง สร้างอะไรมาป้องกันโมแอปนะ โอ้โห ผมจะสบายกระดานนี้มากๆเลย เพราะว่าผมจะอัพเจ้านี่เป็น tier ห้าแน่ๆ คือใจมันไปว่าแบบอัพ tier ห้าแน่ๆไปแล้วนะเนี่ย และตัวที่จะใช้เป็นตัวหลักในการป้องกันของผม ผมว่าคิดมาแล้วเหมือนกันนะ นั่นคือผมจะใช้เจ้า ดรูอิดอันหนึ่ง แล้วก็บูมแรง บูมแรงจะเป็นตัวหลักอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลองป้องกันด่าน สี่สิบ โดยที่ ไม่ต้องซื้ออะไรมากไปกว่านี้แล้วกัน ถ้าได้คือดี ถ้าไม่ได้ก็แค่ ซื้อเพิ่มเท่านั้นเองครับ แต่ว่าต้องใช้ความสามารถ ของฮีโร่ ขอให้มันพังออกมาก่อนนานแหละ โอเค โอเค แค่นี้ แค่นี้น่าจะ น่าจะช่วยได้เยอะ น่าจะช่วยได้เยอะอยู่ ไม่รู้ว่าจะไหวไหม ผมอัพไปเลยแล้วกันนะ โอเค เป็น tier ห้า มันไม่ได้เสริมเรื่องการป้องกันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ แต่ว่ามันให้เงินเพิ่มขึ้นมากไง โอเค เราชนะแบบธรรมดาแล้ว แต่ว่าเราจะไปต่อให้ได้ถึงด่านหนึ่งร้อยกันนะ แต่ก่อนหน้านั้นผมว่าต้องรีบสร้างดวิดสายกลางขึ้นมา ตำแหน่งที่ดีของดวิดคือตรงนี้ หลายคนอาจจะงงว่าทำไม เพราะว่าจุดนี้นี่การโจมตีมันก็ได้ค่อนข้างต่ำ แต่เชื่อผมเถอะ ถ้าเราคิดจะไปสายกลางด้วยนะ มา กำลังคิดว่าจะเอาเป็นดูอิด Reach หรือว่าเอา Thun Heart of Thunder ดี เอา Heart of Thunder ดีกว่า แต่ก่อนอื่นเราเอาสายกลางให้มันนั่นก่อน ใช้การป้องกันเบื้องต้นตอนนี้ ให้ดีๆ ดูอิดเขาสามารถที่จะจับบลูนได้ แล้วก็ทำลายการเป็นรีโกรทิ้งไปด้วย ถ้ามันโดนนะ ถ้ามันโดนดูอิดเล่นงานอะรีโกก็จะหาย เดี๋ยวรอกัน ค่อยๆ แต่ข้อเสียของดูอิดอันนี้คือเขา ไม่เห็นพังตัว นี่แหละ ข้อที่ผมแบบ กังวลใจ แต่ดูสิครับดูอิดเขาก็ช่วยช่วยป้องกันได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ เห็นอย่างเงี้ย แล้วพอเขาเป็น tier ห้าเมื่อไหร่ การเงินเราก็จะได้เพิ่มขึ้นค่อนข้างโอเค แล้วเขาก็จะเป็นหนึ่งในตัวป้องกันของเรา ที่เราไม่เห็นเนี่ยเพราะว่าดูอิดตัวนี้มันคอยจับอยู่เรื่อยๆครับ มันจับอยู่เรื่อยๆ มันจะจับพวกเซรามิก มันจับปุ๊บแล้วก็โดน มันจะทิ้งหนามไว้หลังจากที่มันจับเสร็จ และใครที่โดนหนามมันนั้นก็จะโดน damage ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าพังตัวจะมันจะทำอะไรยังไม่ได้ ถ้าเป็น tier ห้าทำได้ โอเค การป้องกันพังตัวเราก็ยังได้อยู่ เพราะว่าเรามีทั้งฮีโร่และก็เรือช่วยกันอยู่สองตัว แล้วถ้าไม่ใช่ก็เนี่ยโดนดูอิดจับ แล้วก็กดเงินครับ มาเลย จับเซรามิกมันไว้ โอเค ลองเก็บเงินได้ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แย่ละ ผมเผลอดันปล่อยไอ้เจ้าโมแอปมาโดยที่ไม่ได้จับมัน ไม่ได้กดใช้ความสามารถของฮีโร่นั่นแหละ แต่ว่าการป้องกันของเราแอบโอเค โอเค แย่แล้วมันเป็นพังตัว ไม่แน่ใจว่าการป้องกันจะพอหรือเปล่า แต่ถ้าเป็น tier ห้าดูอิดมาช่วยเสริมอีกตัวหนึ่งอะพอแน่ แต่ยังขาดเงินอยู่ครับ แต่ว่าเราได้ใช้ความสามารถของควินซี่ อีก skill หนึ่งมาละ เลเวลพอดีเลย อือฮึ รอให้มันไปไกลก่อน นี่ครับ ยิงฝนธนู ปึ๊บ ได้แล้วครับ tier ห้า ทีนี้ก็จะมีหนามที่พื้นครับ ตัวนี้พังตัวจะโดน อืม อันนี้พังตัวจะโดน โดนทุกอย่างเลย แล้วยิ่งไว้ตรงกลางมากเท่าไหร่ มันยิ่งกลายเป็นสีเข้มเท่านั้น ผมเลยเอามันไว้ตรงกลาง map ก็เพื่อการนี้เลยครับ ให้มันแบบมีความเข้มข้นทั้ง map มากที่สุด ถ้าเราไปไว้มุมใดมุมหนึ่งมันจะไม่ข้นขนาดนี้ครับ เอาละ เดี๋ยวเราอัพเป็นอันไหนดี เป็น Hearthorn กับ Heart of Thunder แล้วกัน โอเค ทีนี้เรื่องการเงินของด่านนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะ อ่า ทีนี้เราจะต้องมาป้องกันพวกเรือบินตัวใหญ่ให้ได้ครับ พวก ดี ดี ที ที่ผมไม่กังวล เพราะว่าเราต้องเล่นตัวที่โจมตีพังตัวเป็น ใช่ไหมล่ะครับ งั้นอันดับแรกก็คือบูมแมรงก่อนเลย บูมแมรงก่อนเลยครับ เอ๊ะ หรือว่าจะเอาเจ้านี่ก่อน เพราะว่า Inferno Ring ก็สามารถทำได้เช่นกัน อ่ะ Inferno Ring ก่อนก็ได้ Inferno Ring ไว้ตรงกลางตรงนี้ <coughs> โอเค งั้นผมอัพเลยแล้วกัน สามหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ เก็บเงิน คือตอนนี้ดูอิดอ่ะมันจะทำ damage ได้ตลอดเวลา เพราะว่าหนามที่พื้นของเขา อันนี้ดีมากเลยนะ ข้อนี้ดีๆจัดๆ แล้วทุกๆการจบด่าน ดูอิด tier ห้าก็จะให้เงินกับผมด้วย แล้วก็ให้ทั้งพลังชีวิตด้วย และเรือก็ให้เงินเช่นกัน ก็เลยมีการเงินที่ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ การโจมตีโดยรวมถือว่าดีนะ อือหือ ใกล้ได้แล้ว สามหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ อื้อหือ ดูอิดนี่คือเจ๋งเลยอ่ะในด่านเนี้ย ยิ่งมาเยอะเขายิ่งทำ damage ต่อเนื่องได้ดี ทีนี้เราก็จะได้ตัวที่ป้องกันพังตัวเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัว นั่นก็คือเจ้า Inferno Ring ตัวนี้ ฟึบ วงค่อนข้างดีนะ ผมจะได้อัพมอร์แท็กได้แบบสบายใจ โอเค วงนั้นจะเป็นวงที่ทำ damage ได้เยอะที่สุดของทีมเรา แล้วก็ไอ้คือวงอ่ะ มันมองไม่เห็นพังตัว แต่ว่าไอ้ลูกไฟที่ยิงออกไปอ่ะ อันนี้มันโจมตีได้ทุกรูปแบบ เพราะฉะนั้นก็ใช้จุดนี้ช่วย ดี ดี ที ค่อนข้างที่จะแพ้ไอ้ลูกไฟอันนี้อยู่นะ แล้วก็เจ้านี่ตัวสุดท้ายครับ อัพเป็นสายบนครับ เกรฟลอร์ด เหมือนเดิมเลย เกรฟลอร์ดอะตีไม่เป็น แต่ว่ารออัพ อัพเป็น tier ห้าก่อน มันจะตีพังตัวไม่เป็น แต่พออัพเป็น tier ห้าปุ๊บ ไอ้ที่มันหมุนรอบตัว อันนั้นน่ะจะโดนพังตัวได้ โอเค ถ้าสังเกตก็จะรู้เลยผมพยายามเลือกตัวที่โจมตีได้ทั้งเหล็กแล้วก็พังตัวในตัวมันเล่นก่อน ถ้าตัวไหนทำไม่ได้ หรือว่าตัวไหนแบบเป็นเรื่องการเงิน ผมจะเล่นก่อน อ่า แต่นอก ถ้า ถ้าเป็นตัวที่แบบว่าเน้นโจมตีอ่ะ ถ้าทำสองอย่างนี้ไม่ได้ผมไม่เล่นเลย อืม โอเค กดเงินฟึบ เดี๋ยวรอครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบ ตุ้ม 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 ห้าร้อยสี่สิบ ได้แล้วครับ แต่มันจะยังตีเหล็กไม่เป็น เราต้องเอา hot shot ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องอัพอันล่างครับ โอเค เท่านี้เราก็จะสามารถมีวงโจมตีเหล็กเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือไอ้ที่มันหมุนๆรอบๆของเจ้าบูมเมอแรงเนี่ยแหละ ทีเนี้ยมันไม่เหลือ ตัวที่โจมตีพังตัวได้แล้วอะเดี๋ยวผมอัพเจ้า Bomb Shooter มา เพื่อที่ช่วยในการต่อสู้กับพวกบลูนตัวใหญ่ๆแล้วกันนะ ตำแหน่งก็ไว้ตรงกลางเหมือนกัน เอ๊ะจะไว้ตรงกลางดีหรือเปล่า ไว้หน้าๆก็ได้ โอเค อันนี้ปรับเป็น strong แน่ๆนะ เดี๋ยวเราจะเล่นสายกลาง เพื่อให้สามารถกด skill ยิงระเบิดอย่างนี้ได้ เดี๋ยวเป็น tier ห้าไปเลยครับ นี่แบบว่าคัดมาเน้นๆเลยเนี่ยแต่ละตัวที่เลือกมาใช้อะบวกทั้งลำดับความสำคัญ ตัวไหนก่อนตัวไหนหลัง การเงินต้องมาก่อน แล้วก็การป้องกันผมให้ความสำคัญตามนั้นเลยจริงๆ ส่วน Bomb Shooter อันนี้คือ สร้างแบบเล่นๆแล้วอะ <laughs> สร้างแบบเล่นๆ จะไม่ต้องมีก็ได้นะ แต่ก็มีไว้ก็ไม่เสียหายครับ ใกล้ได้ละ เดี๋ยวได้เป็น tier ห้าขึ้นมาก็จะโอเคมากขึ้น นี่แน่ ไหนๆก็ไหนๆผมเอา Bigger Bomb ไปเลยแล้วกันนะ เป็น missile แบบใหญ่ครับ เอาละ ต่อไปก็เป็น bomb Bomb Shooter มาละ บูมแมลงอีกตัวไหม หรือว่าจะเอา Tack Shooter อีกหนึ่งตัว ได้หมดเลยอะ ถ้า Tack Shooter ผมว่าครั้งนี้ผมจะไปทาง Tack Zone หรือว่าถ้าจะเอาบูมแมลงอีกตัวก็จะเป็นทางของ Moab Domination นะครับ Moab Domination ก็ไม่เร็ว แต่ Moab Domination ราคาค่อนข้างสูง ไม่แน่ใจว่าจะเพียงพอหรือเปล่า เรื่องเงิน เจ้านี้ให้เงินเท่าไหร่ สามหมื่นสี่ เจ้านี้ได้ สี่หมื่นห้าพัน โอเค ไล่เลี่ยกันมาเรื่องการเงิน โอเค โอเค การป้องกันถือว่าดีอยู่ แต่ว่านี่เรายังไม่เจอพวก ดี ดี ที ไง เราเลยยังไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่า เราสามารถป้องกันได้แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรายังพูดไม่ได้ครับ ผมลองเจ้านี้ดูแล้วกันนะ ห้าหมื่นหนึ่ง ถ้าได้นี่ก็ด่าน เก้าสิบแปด ผมไม่กลัวแล้วอะ จริงๆ แต่ผมยังกังวลด่านพวก ด่าน ดี ดี ที อยู่นะ ว่าจะสามารถต่อสู้ได้หรือเปล่า เพราะว่า ดูอิตจะทำอะไรไม่ได้ครับ มันเป็นเหล็กแล้วก็พังตัวด้วย ที่ทำได้ก็คือแค่ เนี่ยบูมแมลงมังกี้เนี่ยตัวนี้แหละที่ผมว่า เชื่อใจได้มากที่สุด ในการป้องกันกับ ดี ดี ที กับเจ้า Inferno Ring Tack Shooter Tier ห้าสายบน สองตัว ที่ผมโอเค แต่นอกเหนือจากนั้นผมรู้สึกว่ามันจะอ่อนไปหน่อยนึง อือฮึ โอเค เราใกล้ถึงด่าน เก้าสิบ แล้ว ง่ายๆคือ ดี ดี ที ใกล้กำลังจะมาแล้ว ต้องระมัดระวังให้ดีครับ อ่ะ ผมได้ tier ห้า Moab Domination ละ มันก็จะโยนบูมแมลง ถอยกลับได้ ขอให้เข้าใกล้เขาอะ เดี๋ยวเขาผลัก อ่ะ ด่านนี้แหละ ที่ผมอยากรู้ว่า ดี ดี ที มันเป็นยังไงบ้างครับ เห็นไหม ดี ดี ที เป็นปัญหาจริงๆอะแหละ ต้องให้ลูกไฟยิงให้ ไม่งั้นก็คือไม่ได้เลย ยากแล้ว <laughs> รู้เลยว่ามันไม่ได้อะ อืม รู้ รู้เลยอะ เห็นเมื่อกี้คือรู้เลยครับ ดี ดี ที จะเป็นปัญหาต่อเราแน่ๆ อืม เราทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้แล้วด้วยสิ เพราะไงมันก็ไม่เห็นพรางตัวอยู่ดี ต่อให้เห็นมันก็เหล็กไม่ได้อยู่ดี ก็ต้อง ก็ต้องสายเนี้ย เพื่อให้มันสุดๆไปอะ ผมอัพผิดด้วย ว้า เสียดายจัง เอ้ย ผมกลัว ดี ดี ที อ่ะ คือถ้าไม่ใช่ ดี ดี ที อ่ะ ผมมั่นใจอ่ะว่าน่าจะได้แน่ๆ แต่พอเป็น ดี ดี ที ปุ๊บ เนี่ย ไม่มั่นใจทันทีเลยครับ ด่านเนี้ย ทำอะไรกับมันไม่ค่อยได้ อ่อนแอลงเยอะเลยครับ มัน มันไม่ มันไม่ มันไม่สนใจเรื่องพวก damage ต่างๆอยู่แล้วอะ ดูดิ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีของไอ้นี่ของเราก็ยังไม่ดีพอ โอ้ เรือช่วยได้ โอเค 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 ด่านนี้ยังได้อยู่ ปึ๊บ อืม แต่ด่าน เก้าสิบห้า ล่ะ ที่มันเยอะมากๆล่ะ ด่านนั้นจะทำยังไง ซึ่งก็คือด่านต่อไปนี่แหละครับ เราใช้ทุกอย่างไปหมดแล้วเรื่องการป้องกัน เพราะฉะนั้น ผมว่าเตรียม power เอาไว้ดีกว่า อันใดอันหนึ่งที่เราไม่ใช้อ่ะ อาจจะเอาเป็น Super Monkey อันนี้ทำอะไรได้ โอ้ tower โจมตีเร็วขึ้นเท่าตัว สิบห้า วิครับ น่าสน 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 ผมมีเยอะไง ก็เลยเดี๋ยวใช้ดีกว่า ในนี้ล่ะ Camo Trap ก็ไม่ไม่ไม่ช่วยอยู่ดี ถ้ามันมีช่วยทำให้ตีได้ครบทุกรูปแบบอะจะโอเคมากเลย อันนี้ของดีเก็บไว้ อืม เดี๋ยวใช้ Monkey Boost เดี๋ยวใช้ Monkey Boost รอมันมาผมจะโยนมาลงไปเลยครับ ประเด็นหลักคือให้ Inferno Ring มันโจมตีได้เร็ว บะ มีบูทอยู่ใช่ไหมเนี่ย เร็วขึ้นใช่ไหม เดี๋ยวมันก็เร็วขึ้นหน่อยอ่ะ มันไปสนใจอย่างอื่นที่ไม่ใช่ ดี ดี ที ครับ มันไปสนใจเซรามิก จริงๆมันยิงไปแล้วแหละ โอเค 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 นิดเดียว นิดเดียว ได้ชนะ โอเค งั้นก็ไม่กลัวอะไรแล้วครับ <laughs> งั้นผมก็ไม่กลัวอะไรแล้ว ด่าน เก้าสิบห้า คือด่านที่ผมกังวลที่สุด นอกเหนือจากนั้นผมโอเค ยิง missile กด skill Come on ไม่กลัวครับจริงๆ ยิง missile ด่าน เก้าสิบ เก้าสิบแปดหรอ boost ไป <coughs> ยิง missile ด่าน เก้าสิบแปด นี่คือเด็กเลยครับ เด็กเล่นเลยอะ ทีมเรามันค่อนข้างเอาการ เก้าสิบเก้า โอเค กลับมาช้าใหม่มา กลับมาไม่มั่นใจเหมือนเดิมมา <laughs> เอ่อ power ระเบิด ไม่ได้ ไม่ได้ ถ้าไม่ใช้ แย่แน่ โอเค ด่านร้อย ด่านร้อยมันจะมีปัญหาอยู่ไอตัวที่มันอยู่ข้างในมันเนี่ยแหละ ยิง ให้มันพังออกมาให้เร็วที่สุดครับ เพราะมันมี ดี ดี ที อยู่ข้างใน เออ อีกตัวหนึ่ง ยิงลูกไฟ อินฟอร์โน ฟิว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 ตุ่ม โอเค ชนะละ <laughs> โอเค ปัญหามันมีอยู่แค่นี้เนี่ยแหละ ดี ดี ที คือตัวที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นปัญหาที่สุดแล้วก็เป็นจริงๆด้วยนะ ได้รับรางวัลเป็น Insta Monkey Buccaneer ศูนย์สองสอง เป็นสายที่ผมชอบมากเลยครับ เพราะสายนี้ก็คือสายเจ้าหนี้นี่แหละ สายกลางกับล่างคู่กันแล้วได้เป็น tier สองทั้งคู่ด้วยนะ ประหยัดตังค์ไปได้เยอะมากเลย ประมาณนี้ครับ ถ้าเจอ ดี ดี ที ผมคงไม่ไหวแล้ว ด่านนี้ใช้ power ไปเอาการอยู่เหมือนกัน แต่บอกเลยว่าคุ้มค่าครับ เพราะว่านานๆทีผมจะได้ใช้ power สักทีหนึ่งไง จริงไหม ยังไง ดี ดี ที เราก็พ่ายแพ้อยู่ดีอะ ค่อยๆเสียพลังชีวิตไปเรื่อยๆอยู่ตอนนี้ อืม แล้วก็เป็นไปตามคาดครับว่าเราไม่สามารถที่จะป้องกัน ดี ดี ที ได้เยอะขนาดนั้นนั่นเอง ประมาณนี้ครับ โอ้งโดน ดี ดี ที ไปพันหนึ่งร้อย จี จี เลยตัวเดียว มันไม่รอดอยู่แล้วแหละ ถ้าเราโดนนะเนาะ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการเล่นในครั้งนี้ ทุกคนเห็นปัญหาเหมือนที่ผมเห็นเลยใช่ไหมครับ นั่นคือเจ้าตัว ดี ดี ที นั้น มันจะถ้าไม่มีการโจมตีได้ครบทุกรูปแบบดีๆ มันก็จะแย่แบบนี้นั่นแหละครับ แต่ด่านนี้จะถูกแก้ได้ง่ายๆมากเลยนะ ถ้าสมมติว่าเขาให้ฮีโร่แบบผมเลือกได้เอง ผมจะเลือกเอเทเน่มาใช้ และคู่กับเจ้า Tack Shooter สาย Inferno Ring นี่จะโหดมากเลย ถ้าได้อย่างนั้นมานี่สมบูรณ์แบบสุดๆ แต่อย่างนี้ก็ถือว่าเล่นได้อยู่เหมือนกันใช้ power ไปบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เรามีค่อนข้างเยอะ จากการเปิดกล่อง จากการได้รับรางวัลเวลาชนะ อ่า อ่า challenge ต่างๆ ก็ได้เหมือนกัน ประมาณนั้นครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองนะ ส่วนผมPunzaHoneyต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลยครับ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับผม